โอเค เริ่มต้นแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี ฟรีบกลับมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ เห็นภาพกันแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวคงต้องมีเปลี่ยนแบตนะคะ อีกทีนึงเพราะว่าวันนี้แบตชาร์จไม่เต็มเลย ภารกิจแน่นมากวันนี้นะคะ แน่นๆเลย แล้วก็เพิ่งกลับมานี่แหละ แล้วก็เลยไม่ได้ชาร์จแบตกล้องไว้นะคะ ไม้บุมแมลงกายสิทธิ์ ซื้อมาจากออสเตรเลียนะคะ มีไว้ปรับโฟกัสกล้อง ใช้บูมแมลงยังไงให้ผิดวิธีใช้แบบนี้เนี่ยแหละอ่าเดี๋ยวรอหลายๆคนเข้ามาดูกันนะคะตะกี้นี้ยังคุยอยู่เลยว่าสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังกันนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ก็ผ่านวันคริสต์มาสมาเพียงแค่หนึ่งวันนะ เลยขอใส่ธีมหมวกคริสต์มาสนิดนึงนะคะ เลยมาหนึ่งวันคงไม่ว่ากันนะ <laughs> เลยมาหนึ่งวันคงไม่ว่ากันนะคะ แต่ยังไงก็ขอมีภาพเก็บไว้ว่าได้ใส่หมวกคริสต์มาสไลฟ์สดสักครั้งหนึ่งนะ น้องสแตมมาดูกันแล้วนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คิดถึงคิดถึงเหมือนกัน แน่สาวๆพี่ใหม่พี่ใหม่มาดูกันแล้ว สวัสดีนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะไปหาเย็นวันนี้ แต่ละก็มีภารกิจแทรกเข้ามานะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้ไปหาเสียดายจัง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะแวะเข้าไป เพราะว่าได้ปฏิทินของรวมไทยสร้างชาติมานะคะ เอามาฝากพี่น้องชาวบางพลัดบางกอกน้อยนะ เดี๋ยวยังไง เอ่ออย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้ภารกิจแน่นตัวเดี๋ยวเอาไปฝากให้ทางทีมงานทีมทำพื้นที่ของเนเน่นะคะ จะทำหน้าที่ในการกระจายตัวปฏิทินของรวมไทยสร้างชาตินะ ปีนี้ได้มาจำนวนจำกัดนิดนึงนะคะ ก็อาจจะกระจายไม่ทั่วถึง อันนี้ต้องขออนุญาตเอ่อขออภัยนะที่นี้ไปล่วงหน้านะสำหรับแบบความไม่ทั่วถึงนะคะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวทางทีมงานจะพยายามทำเต็มที่นะคะ น้องสแตมบอกคิดถึงพี่เนเน่ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะ อ่าพี่เล็กก็มาดูกันสวัสดีนะคะ พี่เล็กสวัสดีค่ะ พี่ชนศรีบอก Merry Christmas and a Happy New Year นับถอยหลังเนาะปีนี้เหลืออีกเพียงไม่กี่วันนะ อันนี้ต้องถือว่าใช่สิ อันนี้คือไลฟ์สดสุดท้ายนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของรายการเนเน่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 นะคะ เพราะว่าพฤหัสหน้าก็ถือว่าเป็นปีใหม่แล้วใช่ไหมทุกคน โอ้โห เวลาผ่านไปไวมาก อ้าวนี่ไง น้องมาแล้วพี่มาแล้วนะคะอ่าสาวสาวบ้านข้าวต้มมัดนะคะ พี่ใหม่พี่หมายสวัสดีนะคะ ขอบคุณที่มาดูกัน พี่ศิรดานะคะ สวัสดีจ้าหนูหนูสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกัน ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ อย่างที่ตะกี้มีบอกไว้ทางของเอ่อรวมไทยสร้างชาตินะคะ ปีนี้ก็มีปฏิทินออกมา เป็นพี่ตุ๋ยพีรพันธ์นะคะ หล่อเหมือนเดิมนะ เป็นภาพ cover อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวยังไง ชาวบางพลัดบางกอกน้อยนะคะ ก็อดใจรอนิดนึง เดี๋ยวทางทีมงานจะทำหน้าที่กระจายนะคะแต่อาจจะได้ไม่ทั่วถึงนะ ได้มาจำนวนจำนวนแบบ เอ่อปีนี้จำกัดนิดนึงนะคะอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เออก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามทางเพจของพรรครวมไทยสร้างชาติเขามีให้ลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปใครอยากได้ตัวปฏิทินนะคะ อันนี้สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังไปลงทะเบียนกันได้หรือเปล่าเนาะนะคะแต่สำหรับใครที่ลงทะเบียนขอปฏิทินไว้อ่านี่ไงน้องปารีสบอกไปลงปฏิไปลงทะเบียนขอปฏิทินไว้แล้วครับ ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ ได้เมื่อไหร่ไม่เป็นไรนะ แต่เดี๋ยวไปแน่นอนนะคะ พี่ชนศรีให้สติกเกอร์ Merry Christmas กันมานะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ในช่วงเทศกาลนี้นะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วคริสต์มาสเนี่ยเป็นคล้าย วันคล้ายวันประสูติของพระเยซูนะคะ ตามศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นถือว่าเป็นวันสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็เออยังไงก็ถ้ามีใครที่ดูรายการนี้อยู่นะคะ แล้วก็เป็น ชาวคริสต์นะคะ ก็ขอให้พระเจ้าทรงประทานพรให้ทุกท่าน แล้วก็ขอแสดงความยินดีย้อนหลังนะ เพราะวันนี้ผ่านวันคริสต์มาสมาแล้วหนึ่งวันนะคะ แต่ขอแสดงความยินดีในเนื่องในเทศกาลสำคัญของชาวคริสต์นะคะ ในวันคริสต์มาส แล้วก็ด้วยโอกาสที่ว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการสุดท้ายของปีนี้นะคะ ของเนเน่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 นะคะเอ่อไม่ได้หายไปไหนนะ ปีหน้ายังจัดอยู่สัปดาห์หน้าเนี่ยแหละจัดอยู่ แต่ว่ามันจะเป็นปีหน้าซะแล้วนะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุก ศาสนานะคะ มีความสุขมากๆในปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีของงูเล็กนะคะ ก็ขอให้เป็นงูน้อยใจดีนะ ดีกับทุกคนอย่าดุเหมือนพี่งูใหญ่นะคะ เหมือนในปีที่ผ่านมานะคะ พี่หมายบอกไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจยังไงก็รักนะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าน้องสแตมให้หัวใจกันนะ ขอบคุณค่ะ พี่สมพรสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ล่วงหน้า สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า แล้วก็ Merry Christmas ย้อนหลังนะคะ เออ อืมมีเรื่องอะไรอีกที่เราคุยกันได้ในสัปดาห์นี้โอ้สัปดาห์นี้ทำไมดูผ่านไปเร็วมากเลยอะแต่แบบดูจากต้นจนปลายไม่ได้เลยว่าทำอะไรไปบ้าง ยุ่งจริงๆนะ เออทำหลายอย่างนะคะทำหลายอย่างเอ่อที่แน่ๆเนาะอ่าทางของพี่ตุ๋ยพีรพันธ์ของเรานะคะ อันนี้ต้องบอกว่ารวมไทยสร้างชาติตอบกลับ ไปได้อย่างแบบดูเด็ดเผ็ดมันมากๆเลย เพราะว่าทางของสื่อมวลชนเนาะเขามีตั้งฉายาทุกๆปลายปีนะคะ ก็จะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสื่อในทำเนียบนะคะ ที่จะเอ่อตั้งสมญานามให้กับคนที่มีชื่อเสียงในการเมืองนะคะ ซึ่งอย่างทางของนายกนะก็โดนเป็นแพทองแพทองโพยใช่ไหม มาจากเหตุของการอ่านโพยนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นประจำเลยถูกเรียกแพทองโพยไป แต่ว่าทางของพี่ตุ๋ยของเรานะตอนแรกตอนเนเน่เห็นสมญานามนี่ใจหายวาบเลยหูยเล่นแรงยังเลยอะ เนาะตั้งชื่อว่าแบบพีระพังเนี่ย เราบอกหู คนดีไม่สมควรโดนทำอย่างนี้เลย เราก็ ไม่แน่ใจว่าจะยังไงดีนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเห็นวิธีการตอบกลับนะคะ ของทางพี่ตุ๋ยพีรพันธ์แล้วก็ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย อันนี้ต้องขอยกมือให้บอกว่าต้องบอกว่าเป็นแบบ การตอบกลับที่เอ่อเจ๋งมากๆนะคะ จะพังก็พังอ่ะพังก็ได้พีระพัง แต่ไม่ได้ตัวฉันพังนะ แต่ฉันมาเพื่อพังทำลายทุกอย่าง จะพังเอ่อในทุกเอ่อความเลวทรามที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ จะพังทุกเอ่อสิ่งร้ายๆจะพังในเอ่อเรื่องของนายทุน จะพังราคาพลังงาน <coughs> ก็เลยใช้โอกาสในการที่ได้รับสมญานามนี้นะคะ พลิกออกมาเป็นในทางที่ดี <coughs> อุ้ยแป๊บนึงนะทุกคนละใคร เนี่ย คอพังก่อน อ่า เท่านั้นไม่พอนะพี่ตุ๋ยพีรพังที่จะพังทุกอย่างนะพังทุกปัญหาให้กับประชาชนนะคะทางพี่ขิงของเราก็เล่นกับเขาด้วยนะนะทางรัฐมนตรีขิงก็เลยว่าถ้าท่านพีรพังพร้อมที่จะพังทุกอย่างแล้วกระผมเอกนัฏก็ขอพร้อมพังไปด้วยนี่อันนี้ก็เด็ดเพราะนามสกุลเขาพร้อมพันใช่ไหมพีรพันธ์พร้อมพันธ์ถ้าจะเรียกพีรพังอันนี้ก็ขอเป็นพร้อมพังพังทุกปัญหานะคะให้กับอุตสาหกรรมไทยเจ๋งมากๆเลยก็ถือว่าเป็นการแบบ เอ่อ พลิกเกมได้เก่งมากอันนี้ชื่นชมนะคะก็ตามนั้นเลยนะคะประกาศจุดยืนนะส่งท้ายปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่แต่จุดยืนยังคงดังดังเดิมนะคะทั้งเอ่อท่านรัฐมนตรีขิงเอกนัฏของเราที่ดูแลอุตสาหกรรมนะคะหรือว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีและเอ่อรองนายกนะคะพีรพันธ์ของเรานะก็พร้อมจะพังทุกอย่างเหมือนกันพังให้ทุกปัญหาอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะ เย่อ่า <coughs> คุณเนเน่คะพี่ inbox ส่วนตัวไปอ่านหรือยังเอ่ยยุ่งมากเลยพี่สมพรไม่ได้อ่านเลยค่ะต้องบอกว่า inbox นี้แทบจะไม่ได้อ่านเลยอ่าเดี๋ยวจะลองไปอ่านดูนะพี่นะ อ่าขอบคุณมากๆนะคะ น้องสแตมบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่เนเน่คนสวยโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยตะกี้แบบเหมือนมันระคายคอนิดนึงได้จิบน้ำอุ่นก็โอเคละค่ะขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงกัน ก็จบไปกับการตั้งสมญานามนะคะแต่ว่ายังเหมือนแบบเหมือนติดปลายนวมนิดนึงนะทางพี่ตุ๋ยของเราเห็นนิ่งๆอย่างนี้ก็แซบใช่ย่อยนะคะเมื่อ เอ่อวันนี้นะวันคริสต์มาสนะคะก็มีการแถลงข่าวนะยื่นร่างปลดล็อก solar rooftop นะคะตัวกฎหมายเข้าสภานะคะเพื่อที่จะให้มีการเดินหน้าต่อนะคะตัวร่างกฎหมายนี้ทางพี่ตุ๋ยเองก็บอกว่าอันนี้ต้องนำเสนอเข้าในนามของท่านขิงเอกนัฏในฐานะของการเป็นเอ่อ เป็นเลขาธิการพรรคนะคะเพราะว่าตัวท่านพีรพันธ์เองเนี่ยไม่ได้รับตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้เป็นสสนะคะท่านเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ว่าท่านไม่ได้เป็นสสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อคนไหนที่มีการออกข่าวนะคะจับผิดว่าทำไมท่านพีรพันธ์ไม่เข้ามาร่วมออกคะแนนเสียงนะในสภานะคะก็โดนตอบกลับไปเบาๆว่าสื่อมวลชนควรจะฉลาดกว่านี้ <laughs> เจ็บ เจ็บ เจ็บแสบนะคะ อ่า เห็นนิ่งๆ สุขุมนุ่มลึกอย่างนี้นะคะ เวลาจะสวนกลับนี่ก็คือต่อยเอาแบบ ต่อยเอาแบบตั้งตัวไม่ทันน่ะ อ่า ล้มทั้งยืนน่ะ ล้มทั้งยืนบอกเลย ก็เป็นการสวนกลับได้ดูเด็ดเผ็ดมันมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวร่างกฎหมายปลดล็อก solar rooftop นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า จะมีการยื่นเข้า ยื่นเข้าสภาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการสั่งกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะ ให้เร่งรัดการออกกฎหมาย ระบบขออนุญาตติดตั้งโซล่านะคะ รวมถึง อ่า ให้การวิจัยอินเวอร์เตอร์นะคะ ให้ราคาถูกลงเนี่ยให้เดินหน้าต่อด้วย อ่า ถ้าใครสนใจในรายละเอียดอันนี้ก็ลองไปหาอ่านกันดูนะ ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่มาจากทางรวมไทยสร้างชาตินะคะ ก็คือการผลักดันเรื่อง solar rooftop เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ ถ้าใครติดตามเนเน่อยู่นะ ถ้าใครติดตามเนเน่อยู่จะย้อนกลับไปตอนต้นปีนะ สามารถไปถ่ายดู TikTok กันได้เลย เนเน่เคยออกมาคุยเรื่องนี้แล้วครั้งหนึ่งว่าเป็นเรื่องที่กำลังทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะชี้ให้เห็นว่ากว่าที่ผลงานจะออกมาชิ้นหนึ่งเนี่ย มันใช้เวลานานมาก สู้หลายเดือน สู้อยู่หลายเดือนนะคะ กว่า กว่าที่จะออกมาได้สำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มี เอ่อ หลายๆคนก็บอกว่า เอ้ย ทำอะไรอยู่เงียบ ไม่เห็นจะแบบมีผลงานออกมาให้เห็นเลยนะ ต้องบอกว่าคนทำงานจริงนะคะ ที่ไม่ได้เอาแต่พูด เอ่อ บัฟสร้างผลงานลอยๆไปวันๆนะนะคะ อันเนี้ยเขาใช้เวลาในการทำงาน เขาอาจจะไม่ได้พูดบ่อย แต่พอพูดจริงที พอพูดทีนึงเนี่ย คือเอาเรื่องจริง เอาเรื่องการทำงานมาพูดจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ให้กำลังใจให้กับคนทำงานกันด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวหาคลิปให้ดูนิดนึง แฟบ นี่ถ้าจำคลิปนี้กันได้นี่ ถ้าจำคลิปนี้กันได้ ซึ่งมันไม่โหลดแป๊บนึงนะทุกคน นี่ไง solar rooftop อันนี้เนเน่พูดไว้นะคะ ตั้งแต่ โอ้ อันนี้นี่คือตั้งแต่ตั้งแต่ตอนช่วงมกราคมค่ะ
ค่ะซึ่งใน
นี่จำได้ไหม
ในเรื่อง
คลิปนี้นะคะ ถ้าใครจำได้นะ แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ ติดตามกันมาโดยตลอด แต่ต้องบอกว่าเรื่อง solar rooftop นะ เป็นเรื่องที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยผลักดันโดยตลอด แล้วในการผลักดันให้การติดตั้ง solar rooftop เนี่ยสำหรับกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมนะคะ สามารถติดตั้งได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตเป็นโรงงานเนี่ยทำกันมาต่อเนื่องตั้งแต่สมัยรัฐมนตรีปุ้ยพิมพัทรานะคะ แล้วก็รัฐมนตรีขิงเนี่ยมาสานต่อนะคะ มาสานต่อจนมันออกดอกออกผล
เอกชนนะคะ
นะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีกระทรวงคลังด้วยนะ ที่มีรัฐมนตรีช่วยของกระทรวงการคลังตอนนั้นก็มีการผลักดันในเรื่องนโยบายของการ ลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยไอ้เรื่อง solar rooftop ที่เป็นของกระทรวงพลังงานแล้วเป็นเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยอันเนี้ย ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตอนนี้ก็ออกดอกออกผลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือรัวๆนะคะ รัวๆให้กับคนทำงานคนทำจริง มอบของขวัญวันคริสต์มาสให้กับประชาชนคนไทยได้สำเร็จค่ะ ลุยมาต่อเนื่องตลอดปี สองห้าหกเจ็ด สู้กับงูใหญ่มาหลายตัวมากนะ ต้องบอกได้ออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้ ปรบมือกันทุกคนปริว ไม่ง่ายนะจะออกมาแต่ละชิ้นนะแม่ คนที่พูดไปเรื่อยๆเนี่ยง่าย อ่า พี่สมพรบอกเจ็บคอเหรอหายไวๆเอาไม่ใช่กับพี่ตะกี้เหมือนสำลักอะไรนิดนึงค่ะ อ่า รักไม่เปลี่ยนแปลงขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ๋อ วันนี้มาคอมเมนต์กัน เอ็นนี่มันเพลงติ๊กชิโร่นี่นะ <laughs> รักไม่เคยเปลี่ยนนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ น้องเนเน่น่ารักมาก ขอบคุณกับพี่มาริกานะคะ delay หนึ่งวันค่ะ delay หนึ่งวัน แต่ว่ายังไงก็ต้องแอบเอาของลูกมาเล่นเนาะ <laughs> เหมือนตอนฮาโลวีนก็เอาชุดลูกมาใส่เล่นนะ พี่ตุ๋ยตอบนักข่าวได้แซ่บมาก พี่ต้นบอกใช่ไหมถูกอกถูกใจใช่ไหมคะอ่าพี่ธนวัฒน์บอกว่ารักรวมไทยสร้างชาติทำเพื่อคนไทยทุกคนนะคะ ถูกต้องเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ชัยรัตน์นะคะ บอกสวัสดีครับคุณเนเน่สู้ๆนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่วราพรมาดูกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้โหนี่เสียงปรบมือไปแล้วทุกคนสามารถส่งสติกเกอร์ปรบมือมาได้นะคะ ตัวซอฟต์แวร์นี้มันจะเอาไอคอนนะคะ ขึ้นมาบินว่อนเต็มไปหมดเลย สามารถส่งมือตบมือนะคะ มาได้เลยนะ รัวๆกันหน่อยอ่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยถูกต้องเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องปารีสขอบคุณค่ะพี่ธนวันนะคะ พี่ดุษฎีมาดูกันสวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นเดียวกันนะคะ อุ๊ย ปารีสจำได้ด้วยอะ Happy Birthday ล่วงหน้าครับพี่เนเน่คนสวยขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่จำกันได้อ่าเนเน่เป็นเด็กอาภัพค่ะ เกิดปลายปีนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ ก็จะไม่เคยได้ฉลองกับเพื่อน เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ก็ไม่อยู่กัน นะคะเพราะว่าเกิดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ก็คือปลายปีมากๆ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวกัน ไม่ค่อยมีใครอยู่กัน โรงเรียนก็ปิดอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็เลยแบบเป็นคนไม่ค่อยได้มีงานฉลองวันเกิดเท่าไหร่ แต่ขอบคุณที่จำกันได้นะคะ อ่า มาปรบมือมาเชียร์กัน อ้าวพี่ต้นก็จำได้ด้วย Happy Happy Birthday ล่วงหน้า ขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะ ดีใจจังจำกันได้ด้วย พี่วราพรบอก Merry Christmas ค่ะน้องเน่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่า โอเค ให้หัวใจกันมา พี่ต้นบอกว่าเมื่อวานผมไปไลฟ์ที่สภาพี่ตุ๋ยแซ่บมากใช่ไหมเห็นนิ่งๆดูทรงคุณชายแต่ก็ร้ายใช้ย่อยนะคะพี่เน่รู้จักสภาเด็กและเยาวชนไหมครับน้องอนิกมาถามก็พอรู้จักอยู่ค่ะพอรู้จักอยู่นะคะเอ่อมีประเด็นอะไรยังไงหรือเปล่าพิมพ์คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะหรือว่าเดี๋ยวจะย้ายไปช่องสีดำแล้วถ้าใครอยากมาเปิดไมค์คุยกันนะคะก็ไปคุยตรงนั้นได้นะ น้องปารีสบอกว่ารบกวนบอกทุกคนในพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยนะครับว่าน้องปารีสคิดถึงทุกคนครับขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่าแล้วก็ปารีสบอกแชร์แล้วครับขอบคุณมากๆเลยค่ะยังไงอย่าลืมนะคะมาดูกันแล้วมาคอมเมนต์มาเล่นด้วยกันแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะเพราะว่าการแชร์นะคะจะช่วยให้เสียงแล้วก็ภาพเนเน่เนี่ยออกไปสู่วงกว้างมากขึ้นให้หลายๆคนได้ยินเนื้อหาสาระที่เราได้คุยกันในวันนี้นะคะวันนี้เรามีสาระไหมมีแหละมีสิ <laughs> พูดถึงผลงานที่ทางพี่ตุ๋ยพิรพันธ์ทำไง วันเสาร์นี้วันเกิดพี่เน่ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ต้นใครเกิดเดือนนี้เขาว่ากันว่าจะสวยหล่อทุกคนนะไอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ น้อมรับไม่ปฏิเสธเพราะเราเป็นคนบ้ายอ <laughs> โอเคยังไงเดี๋ยวจะย้ายไปห้องอ่าไปที่ช่องสีดำนะคะถ้าใครอยากจะเปิดไมค์มาคุยกันนะก็สามารถไปคุยกันตรงนั้นได้เลยนะคะส่วนในช่องเอ่อ Facebook นี้นะคะยังไงวันนี้ขอไลฟ์สั้นๆนะเพราะวันนี้แบบหลายภารกิจมากหนักหน่วงนะคะ อาจจะต้องขอไปพักกายหยาบเร็วๆนิดนึงยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาดูกันอย่าลืมนะพลังของการแชร์มีอยู่จริงนะคะดูกันแล้วคอมเมนต์กันแล้วก็ช่วยแชร์กันด้วยเด้อ คืนนี้ก็ถ้าใครไม่ได้ตามไปช่องดำก็ขอให้หลับฝันดีย้ำอีกครั้งขอให้ปีสองห้าหกแปดเป็นปีที่ดีนะคะขอสุขสันต์วันปีใหม่กับทุกๆคนนะคะส่งท้ายปีสองห้าหกเจ็ดด้วยเนเน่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  episode สุดท้ายของปีอันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆสุขภาพแข็งแรงรวยทั้งในเรื่องของเงินทองนะคะมั่งมีขอให้รวยความรักนะคะทั้งคนที่เอ่อทั้งคนที่เป็นคนที่เรารักทั้งคนในครอบครัวแล้วก็ได้ความรักจากคนในที่ทำงานคนรอบข้างนะคะและที่สำคัญก็คือขอให้รวยในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะสำหรับปีสองห้าหกแปดนี้นะคะขออวยพรสามรวยให้ทุกคนนะคะรวยเงินรวยรักแล้วก็รวยสุขภาพกันค่ะขอบคุณค่ะขอให้หลับฝันดีจ้ะ Good night บ๊ายบาย